ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลูกรักแน่นอน พ่อรับคล็อปกล่อมแม็กกาซบหง พ่อของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กองกลางอาร์เจนไตน์เปิดเผยเหตุผลที่ลูกชายตัดสินใจย้ายจากไบรตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาย้ายมาอยู่ในแอนฟิลด์ตั้งแต่ต้นตลาดด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ โดยคาร์ลอสพ่อของนักเตะบอกว่าเจอร์เก้น คล็อปป์มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจ คาร์ลอสกล่าวว่าเหตุผลว่าทำไมอเล็กซิสย้ายไปลิเวอร์พูลก็คือพวกเขาแสดงความสนใจอย่างมากที่จะเอาเขาไปร่วมทีม พวกเขาแสดงความต้องการในตัวเขา เราอยากให้อเล็กซิสย้ายไปอยู่กับทีมที่เขาสามารถปรับตัวได้ตั้งแต่เริ่มต้นปรีซีซั่น ย้ายไปตั้งแต่วันแรกของตลาดอะไรแบบนั้น มันสำคัญมากเพราะเราอยากให้เขามีการเตรียมพร้อมร่วมกับทีมที่เขาตกลงเซ็นสัญญาด้วยดี เจอร์เก้น คล็อปป์มีความสำคัญต่อการย้ายทีม เขาคุยกับอเล็กซิสตอนที่เราได้รับโทรศัพท์จากเจอร์เก้น มันคือการตัดสินใจสำคัญว่าทีมไหนที่เขาเลือกจะย้ายไป อเล็กซิสชอบทำงานร่วมกับเจอร์เก้น และเจอร์เก้นก็ชอบทำงานกับอเล็กซิสแล้วนะ ผมคิดว่าสำหรับนักเตะแล้วมันสำคัญมากๆที่ต้องลงซ้อมในที่ที่คุณรู้สึกได้รับความรัก และโค้ชรวมถึงเพื่อนร่วมทีมก็ไว้วางใจคุณในทุกสถานการณ์ รายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลที่บาดเจ็บติดโทษแบนและไม่พร้อมเป็นตัวเลือก การบาดเจ็บเตียโก้ อัลคันตารา เตียโก้ต้องพักอยู่ข้างสนามตั้งแต่ต้องผ่าตัดสะโพกที่ทำให้เขาต้องพักสัปดาห์ท้ายๆของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เปปิลินเดอร์กล่าวในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนว่าเขาอยู่ในทิศทางที่ดี กระบวนการรักษาเป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งนั่นคือเรื่องสำคัญที่สุดในเวลานี้ สเตฟาน บายเซติด บายเซติดตอนนี้ต้องรักษาอาการบาดเจ็บที่น่อง ในขณะที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บยาวก่อนหน้านี้ เจอร์เก้น คล็อปป์กล่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนว่า สเตฟานมีปัญหาการบาดเจ็บซ้ำนิดหน่อย ปัญหากับสเตฟานคือผมนึกภาพทุกคนอยากจะเห็นเขาลงเล่นมากขึ้น ผมก็ต้องการ แต่เราต้องระมัดระวังจริง และตอนนี้มันเป็นปัญหานิดๆหน่อยๆที่น่อง มันเป็นอย่างนี้เมื่อคุณพักมาหกเดือน และเราพยายามทุกอย่างเพื่อให้เขาเร่งความเร็ว โดยไม่ต้องกดดันเขา เรามีแผนการเฉพาะตัวสำหรับเขา แต่ในท้ายที่สุดแน่นอนว่ามันน่าผิดหวังสำหรับเราแต่สำหรับเราด้วยเช่นกันที่เขาเจ็บอีกจุด ซึ่งเราต้องให้เขาพักอีกนิดหน่อย เขาสามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง แต่ไม่ได้ลงเล่น ก็ตามนี้ผมจะบอกอย่างนั้น คอเนอร์แบดลีย์ฟูลแบ็กรายนี้ต้องพักข้างสนามเนื่องจากการบาดเจ็บ ซึ่งคล็อปยืนยันในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนว่าเขายังต้องพัก โคดี้กักโป กักโปได้รับบาดเจ็บไม่นานก่อนที่จะทำประตูในครึ่งแรกในเกมพรีเมียร์ลีกกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ สามสิบ กันยายน และตอนนี้ยังไม่พร้อมเป็นตัวเลือก ติดโทษแบน เคอร์ติส โจนส์ กองกลางรายนี้จะติดโทษแบน สาม นัดหลังจากใบแดงในเกมเยือนท็อตแนมที่จะทำให้เขาพลาดลงเล่นในเกมกับไบรตัน เอเวอร์ตัน และนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเดือนตุลาคม ดิโอโก้ โชต้า โชต้าจะติดโทษแบนหลังจากได้รับสองใบเหลืองและถูกไล่ออกในเกมพบกับท็อตแนมที่ทำให้เขาจะพลาดทริปเยือนไบรตัน เจอร์เก้น คล็อปยืนยันว่าโคดี้ กักโปไม่พร้อมเป็นตัวเลือก หลังจากการบาดเจ็บที่เขาได้รับในเกมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นักเตะทีมชาติฮอลแลนด์ถูกเปลี่ยนตัวออกในระหว่างพักครึ่งในเมืองหลวง หลังจากได้รับบาดเจ็บจากจังหวะเข้าสกัดไม่นาน ก่อนที่เขาจะทำประตูตีเสมอในเกมพรีเมียร์ลีก เมื่อถามเกี่ยวกับสภาพของกักโปในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมกับแซงกิวลัวในวันพุธนี้ ผู้จัดการทีมกล่าวว่าเขาได้รับบาดเจ็บก่อนที่เขาจะทำประตู ไม่เขาจะไม่พร้อมเป็นตัวเลือก เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกล่าวว่าลิเวอร์พูลมุ่งมั่นเต็มที่ในการกลับมาเก็บชัยชนะสองนัดในสัปดาห์นี้ ก่อนที่จะเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคม ซึ่งเริ่มจากเกมพบกับแซงกิวลัวในยูโรปาลีกค่ำคืนวันพฤหัสบดี และนี่คือการพูดคุยกับสื่อมวลชนหลังจากรองกัปตันทีมรับหน้าที่แถลงข่าวในวันพุธที่ผ่านมา พูดถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในทีมหลังจากความพ่ายแพ้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อะไรเกิดอะไรขึ้น ใช่เราพูดกันหลายๆอย่างกับเรื่องนี้ แต่โฟกัสของเราในตอนนี้อยู่ที่เกมในวันพรุ่งนี้ ไม่มีอะไรที่เราจะทำได้ในฐานะนักเตะเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันผ่านไปแล้ว ตอนนี้เราต้องโฟกัสกับอีกรายการ และสามแต้มใหญ่ที่สำคัญต่อการบรรลุความสำเร็จที่เราวางไว้ เขาได้พูดคุยกับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับพี่ชายของเขาและแซงกิวลัว ไม่ยังไม่ได้คุย แต่เราจะมีการประชุมวิเคราะห์ในวันนี้ ดังนั้นผมแน่ใจว่าเราจะเห็นทุกอย่างเกี่ยวกับเขา ว่าเขามีอะไรเหมือนกับอเล็กซิส เราต้องเตรียมตัวให้ดี จะมีปัญหาใดๆเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือร้ายแรงเกี่ยวกับ วี เอ อาร์ หรือไม่ ผมจะพูดในประเด็นความเชื่อมั่น ผมคิดว่าการตัดสินคือการตัดสิน บางครั้งมันเข้าทางคุณ และบางครั้งมันสวนทางกับคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับเราในฐานะนักเตะ และในฐานะทีมคือเรื่องน่าผิดหวัง และน่าหงุดหงิด แต่อย่างที่ผมพูดมันผ่านไปแล้วสำหรับเรา ไม่มีอะไรที่เราจะทำได้ในฐานะนักเตะในเวลานี้ เกมผ่านไปแล้ว เราไม่แค่ต้องก้าวไปข้างหน้า และทิ้งมันเป็นอดีตสำหรับเรา วี เอ อาร์ คือระบบที่มีอยู่ และมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะควบคุมได้ในฐานะนักเตะ เราต้องฝากความไว้วางใจไว้ที่ผู้ตัดสิน และเจ้าหน้าที่ที่ใช้มัน และหวังว่าพวกเขาจะตัดสินใจอย่างถูกต้อง และหลายๆ ครั้งพวกเขาทำไม่ได้ และในหลายๆ ครั้งพวกเขาจะทำได้ เราก็แค่ต้องหวังว่าจะได้การตัดสินที่ถูกต้องให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วิธีการที่ลิเวอร์พูลสร้างสปิริตในการต่อสู้ และคุณค่าที่จะถ่ายทอดให้นักเตะใหม่ เมื่อพวกเขาย้ายมาร่วมทีม ไม่ มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะเรียนรู้ได้ แต่ผมคิดว่ามันคือสิ่งที่เราแสดงออกมาในฐานะทีม และมันมาจากผู้จัดการทีมจนถึงพวกเรา ผมคิดว่านักเตะที่อยู่ที่นี่มาสักพัก นักเตะที่เคยได้แชมป์ทุกอย่างกับสโมสร และนักเตะที่มีประสบการณ์กับเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด เรารู้ว่ามันต้องใช้อะไร และเรารู้ว่าต้องการอะไร และเมื่อนักเตะใหม่เข้ามา และนักเตะเยาวชนก้าวขึ้นมา เราเรียกร้องสิ่งเหล่านี้จากพวกเขา และแสดงให้พวกเขาเห็นถึงสิ่งที่จำเป็น ในการเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จ ผมคิดว่าเราสามารถแสดงให้เห็นเรื่องเหล่านี้จนถึงเวลานี้ และผมคิดว่าทุกคนยอมรับมันเข้าไป ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น ในวันเสาร์มันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมจากสถานการณ์ที่เราเผชิญ เราภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำ และเราน่าจะมีแต้มกลับมาจากที่นั่นในแบบง่ายๆ มีแรงจูงใจเพิ่มเติมหรือความได้เปรียบใดๆเป็นพิเศษสำหรับการลงเล่นเกมต่อๆไปหรือไม่ ผมหมายถึงการคำนึงถึงสถานการณ์และสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ และทิ้งเรื่องเหล่านี้ไว้ เราแพ้เกมนั้น มันไม่สำคัญว่าอะไรเกิดขึ้นแบบไหนที่คุณแพ้เกม แรงจูงใจของเราในตอนนี้ คือการที่เรามีสองเกมก่อนเบรกทีมชาติจะมาถึง และเราต้องการ และรู้สึกว่าเราต้องชนะทั้งสองเกมนี้ มันจะเป็นเรื่องยากที่จะทำ แต่เราคิด และรู้สึกว่าเราสามารถทำเรื่องนี้ได้ นั่นคือจุดที่เราต้องโฟกัส เกี่ยวกับทีมมีความเชื่อมั่นและสปิริตว่าพวกเขาสามารถสร้างบางอย่างที่พิเศษในฤดูกาลนี้หรือไม่ ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในฐานะนักเตะ ในฐานะทีม เราไม่เขินอายกับความทะเยอทะยาน และสิ่งที่เราต้องการจะทำ เราต้องการคว้าถ้วยรางวัล และเราต้องการคว้าถ้วยรางวัลรายการสำคัญที่มีการแข่งขัน เรารู้สึกว่าเราวางรากฐานที่ดี เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในตารางคะแนน และยังอยู่ในบอลถ้วย แน่นอนว่าการเก็บสามแต้มแรกในรายการนี้ด้วย ดังนั้นเราอยู่ในตำแหน่งที่ดี มันยังคงเป็นรอบแรกๆ เราจึงตัดสินใจได้เฉพาะจุดที่เราอยู่ ผมคิดว่ามันสำคัญเสมอกับการวิเคราะห์จุดที่คุณอยู่ตอนช่วงคริสต์มาส เพราะคุณจะรู้สึกจริงๆว่าอะไรที่คุณจะทำได้ หากเรายังอยู่ในตำแหน่งแบบนี้จนเข้าช่วงคริสต์มาส ก็นับว่าเราได้วางรากฐานอันสมบูรณ์แบบในการเดินหน้าและสู้ต่อไปในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล เราเป็นทีมที่มีความทะเยอทะยานสูง และเราเรียกร้องเรื่องนี้จากตัวเอง มันคือสปิริตที่ดีและความรู้สึกที่ดีแถวๆนี้ พูดถึงตอนนี้ที่กลับไปมองถึงการกลับไปสร้างสถิติไร้พ่ายที่ต่อเนื่องยาวนานอีกครั้ง ในฐานะนักเตะเราไม่ได้กังวลเกี่ยวกับจำนวนเกมที่เราไร้พ่ายเลย เราแค่ต้องการชนะในทุกๆเกมที่อยู่ตรงหน้าเรา และเราเริ่มต้นอีกครั้งกับเกมใหญ่ในวันพรุ่งนี้ เราจะเดินหน้าและเก็บชัยชนะ เรารู้สึกอย่างนี้ นี่คือจุดที่เราโฟกัส โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมคิดว่าในช่วงต้นฤดูกาลนี้ คุณก็แค่อยากวางรากฐาน รากฐานแห่งชัยชนะ เข้าใจความรู้สึกของชัยชนะเหล่านี้ และนำความรู้สึกที่ดีมารวบรวมไว้แถวนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณจะเริ่มต้นยังไง มันเกี่ยวกับว่าคุณจะจบมันยังไง แต่มันเป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องอยู่ในตำแหน่งที่จะจบฤดูกาลได้ดี นายติมินิตฟุตบอลรายงานว่ามีการพบเห็นทีมแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลเข้าไปชมเกมที่แอตเลติโกมาดริดเอาชนะเฟเยนูร์ดไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ตามรายงานระบุว่าสาเหตุที่แมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลเข้าไปชมเกมนี้ก็เพื่อที่จะเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของควินเตนทิมเบอร์กองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีของเฟเยนูร์ดที่พวกเขากำลังให้ความสนใจมากที่สุดและเฝ้าติดตามดูฟอร์มมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาแล้ว ไทเลอร์มอร์ตันกำลังส่องประกายที่เฮาซิตี้ เบนซ์บอสแซกรายงานว่าดูเหมือนว่าตอนนี้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีที่ลิเวอร์พูลปล่อยให้ยืมตัวไปในฤดูกาลนี้จะกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมากล่าสุดในเกมที่เสมอพลีมัธอากายหลังจบเกมนี้มอร์ตันคว้ารางวัล Man of the Match มาครองได้อีกด้วย สถิติที่ยอดเยี่ยมในเกมนี้ก็คือจ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบต่อเจ็ดสิบสอง ครั้งความแม่นยำในการผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลสำคัญ สี่ ครั้งวางบอลยาวสำเร็จ สามต่อสี่ ครั้งชนะการดวล สามต่อห้า ครั้ง นอกจากนี้เจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว ห้า เกมและทำ สอง แอสซิสต์และการเล่นของมอร์ตันดูเหมือนจะโดดเด่นมากขึ้นเมื่อเขาอยู่ในตำแหน่ง double pivot หรือ holding midfield ที่ไม่ได้โดดเดี่ยวและจะมีตัวคอย support เล่นกับเขาด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ